ทางด้านเทศบาลเมืองศรีราชานะคะก็จัดโครงการส่งเสริมสุขภาพและพัฒนาชีวิตผู้สูงอายุ มหกรรมสุขภาพเทศบาลเมืองศรีราชาครั้งที่ 2 ค่ะ นายฉัตรชัยทิมกระจ่างนายกเทศมนตรีเมืองศรีราชาเป็นประธานเปิดโครงการส่งเสริมสุขภาพและพัฒนาชีวิตผู้สูงอายุมหกรรมสุขภาพทั้งนี้ทางเทศบาลเมืองศรีราชาได้ตระหนักถึงความสำคัญดังกล่าวจึงได้จัดทำโครงการส่งเสริมสุขภาพและพัฒนาชีวิตผู้สูงอายุประจำปีงบประมาณ 2568 มหกรรมสุขภาพเทศบาลเมืองศรีราชาครั้งที่ 2 Wellness City ศรีราชาเมืองแห่งสุขภาวะที่ดีโดยได้รับความอนุเคราะห์จากหลากหลายหน่วยงานที่เข้าร่วมสนับสนุนกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ อาทิเช่นคลินิกแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกเทศบาลเมืองศรีราชาโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชาโรงพยาบาลพญาไทศรีราชาโรงพยาบาลสมิติเวชศรีราชาสาธารณสุขอำเภอศรีราชามหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทารวมทั้งสิ้น 21 หน่วยงานเพื่อให้ผู้สูงอายุผู้ดูแลผู้สูงอายุรวมไปถึงประชาชนทั่วไปที่สนใจในด้านสุขภาพได้รับการคัดกรองสุขภาพประเมินสุขภาพเบื้องต้นรวมถึงความรู้ด้านสุขภาพอันจะทำให้สามารถดูแลตนเองได้อย่างเหมาะสมโดยภายในงานค่ะนอกจากจะมีบูธกิจกรรมบริการทางสุขภาพแล้วนะคะก็ยังมีการเสวนาบรรยายให้ความรู้ในเรื่องสุขภาพโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญอีกด้วยค่ะซึ่งมีประชาชนทั้งในเขตเทศบาลเมืองศรีราชาและใกล้เคียงค่ะเข้าร่วมงานกันเป็นจำนวนมากค่ะ